สนับสนุนโดย AIS วุ้นเส้นตรากิเลนคู่ สิงห์ Discover 500
จะสักกี่ปีให้รอรอพี่ก็รอได
หมอดูที่ว่าไหนว่าแม่นๆน่ะหนูไปมาหมดแล้ว
้
เขาจะพูดเหมือนกันหมดเลยว่าลูกหนูจะอยู่ไม่ถึง20 ปี ถามว่าหนูทำใจได้ไหมหนูทำใจไม่ได้ แต่หนูอะหนูจะเป็นเกราะให้ลูกเอง หนูทำได้ หนูจะทำทุกวิถีทางให้ลูกอยู่กับหนูได้นานที่สุด ค่ะ
รักเธอไม่ไกลสุดหัวใจสุดหัวใจ
ช่วงที่ 3 สนับสนุนโดย AIS นะครับ เป็นยังไงบ้างครับพี่ยงครับ
คุณนกเป็นคนที่เสียงดี เพียงแต่ว่าเพลงเพลงนี้มันรายละเอียดมันเยอะมาก แต่อย่างอื่นก็โอเค
ค่ะ
ผมว่าเพราะฟังแล้วรู้สึกประทับใจครับ สู้สู้นะครับคุณนกครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับพี่ยงครับ เชิญครับคุณอาครับ
เสียงอ่ะไม่มีอะไรน่าติหรอกเสียงเขาก็โอเค ฟังแล้วเรื่องหู แต่ที่อยากจะพูดมาก
อะไร
ไม่ได้ยินพูดให้ชัดสิ
ๆฟังแล้วละเรื่องหู
ฟังแล้วระลึกหู
ฮะ
ก็ขอเป็นกำลังใจให้ถือว่าน้องอีกคงเป็นคนที่สู้ชีวิต
ค่ะ
ชีวิตนี้เขาก็อยู่เพื่อลูกเขาก็เคยทอกว่าแม่เรารักเรายังไงเราก็รักลูกเรางั้นถือว่าเด็กคนนี้ก็ยังโชคดีที่ยังมีแม่ที่รักลูกเพราะฉะนั้นอยากเป็นกำลังใจให้
ขอบคุณมากครับ พี่ไฮครับดูที่พี่ไฮครับเป็นไงบ้างครับ
ค่ะ เออฟังเรื่องราวแล้วหญิงแกร่งหญิงเก่งจริงๆเลยเนาะ ตัวนิดเดียวแต่ว่าใจเหลือ ใจใหญ่กว่าช้างอีกนะพี่นะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ความรักของแม่นี่มัน
แล้วจะเอาใจไปไว้ไหนวะเนี่ย ตัวแค่นี้ใจใหญ่กว่าช้าง
เนาะถ้าเปรียบเทียบอะใหญ่กว่าช้างใหญ่กว่าโลกใบนี้อีกนะคุณอาจริงๆนะเป็นกำลังใจให้อีกหนึ่งกำลังใจเล็กๆค่ะ
อ๋อเหรอ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับพี่ไฮครับ มาที่น้องกระติ๊บครับ
สำหรับกระติ๊บเองตั้งแต่ตอนดู VTR แล้วค่ะติ๊บชอบคำนึงมากเลย แม่จะเป็นภูมิคุ้มกันให้ลูกเอง
อืม
แม่จะเป็นพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ให้ลูกเอง
ค่ะ
คือพี่เป็นผู้หญิงที่แข็งแกร่งกว่าตัวจริงๆนะคะ
ขอบคุณค่ะ
แม่เป็นพระพุทธธรรมเดี๋ยวว่าจะเป็นพระถังทำจัง
นะหนูพอแล้วหนูขอพูดบ้างนะ ถ้าติ๊บมีพรวิเศษติ๊บอยากเสกให้น้องเนี่ยอยู่เกิน 20 ปี 30 ปี 40 ปี คือติ๊บอยากให้รู้สึกว่า คำพูดของคนอื่นน่ะช่างเขาแต่หนูเชื่อว่าความรักที่ยิ่งใหญ่ของพี่เนี่ยมันจะนำพาพี่ไปถึงวันเวลานั้นแน่นอนค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณน้องกระติ๊บครับ เชิญพี่เอกครับ
พอพูดเรื่องการร้องเพลงก่อนนะครับ มันเหมือนรถที่เปลี่ยนยางใหม่ แต่ไม่ได้ตั้งศูนย์
อืมค่ะ
คือมันนิ่มจริง มันอะไรจริง แต่ว่ามันมีเป๋ๆ อันนี้อาจจะเป็นส่วนหนึ่งกับการร้องเพลงกับแตรวง
ค่ะ
เพราะแตรวงบางทีคีย์มันไม่ตรงมาก
ใช่ค่ะ
ก็เลยทำให้ ear training น้องเขาแบบมีแกว่งแกว่งเป๋ๆ ขอให้หนูประสบความสำเร็จในสิ่งที่หนูอยากเจอ
ค่ะ
อยากเป็นตามสมเหตุสมผลตามสมควรนะครับ
ขอบคุณมากครับพี่เอกครับ คุณไผ่เชิญครับ
นี่คือตัวอย่างของคนที่ทำทุกวันให้ดีที่สุดจริงๆผมเป็นกำลังใจให้ครับสู้ๆครับ
ขอบคุณมากครับคุณไผ่ครับ และนี่คือเรื่องราวของคุณนกครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ช่วงนี้เป็นช่วงข้อคิดคำคมเป็นกิจกรรมให้คุณผู้ชมนั้นร่วมสนุกกับทางรายการนะครับถ้าได้รับการอ่านออกอากาศนั้นจะได้รับของรางวัลมูลค่า 5,000 บาทจากแลคตาซอยไปเลยนะครับผู้ที่เขียนเข้ามาในวันนี้นะครับคือคุณวลัยลักษณ์ อิ่วจันทึกจากจังหวัดนครปฐมนะครับเขียนเข้ามาว่า คำว่าจนสอนให้คนอดทนสู้ ให้เรียนรู้ความลำบากที่มากหลาย จงสู้ทนดิ้นรนไปทั้งใจกาย ยังไม่ตายสู้ต่อไปเดี๋ยวหายจนนะครับได้รับของรางวัลมูลค่า 5,000 บาทจากแลคตาซอยไปเลยครับ ช่วงหน้าเราจะมาตัดสินกันครับว่าใครจะคว้าเงินรางวัล 10,000 บาทไปห้ามพลาดเด็ดขาดครับ
สุดอยากได้เงินไปรักษาตัวแล้วก็ปลดหนี้ให้แฟนโหวตให้ด้วยนะคะ สุดหมายเลข19ค่ะ
แม่คนนี้อยากได้เงินไปรักษาลูกโหวตให้ด้วยนะคะหมายเลข20ค่ะ